สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับการบวกลบเลขโดยใช้นิ้วมือแบบจินตคณิต วันนี้เรามีโจทย์ด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อ มาเริ่มกันเลยนะคะ
ข้อที่หนึ่ง เก้าสิบเก้า ลบเก้า บวกแปด เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สอง ยี่สิบเก้า ลบแปด บวกแปด เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สาม หกสิบเจ็ด ลบหก บวกแปด เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สี่ ห้าสิบเก้า ลบเจ็ด บวกหก เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ห้า สามสิบแปด ลบหก บวกเจ็ด เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่หก สามสิบเจ็ด ลบหก บวกเจ็ด เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่เจ็ด สิบเก้า ลบแปด บวกห้า เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่แปด สี่สิบสอง บวกหก ลบแปด เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่เก้า สี่สิบเอ็ด บวกแปด ลบหก เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สิบ แปดสิบแปด ลบเจ็ด บวกห้า เขียนคำตอบค่ะ
เรามาดูเฉลยกันนะคะ
ข้อที่หนึ่งตอบ เก้าสิบแปด ข้อที่สองตอบ ยี่สิบเก้า ข้อที่สามตอบ หกสิบเก้า ข้อที่สี่ตอบ ห้าสิบแปด ข้อที่ห้าตอบ สามสิบเก้า ข้อที่หกตอบ สามสิบแปด ข้อที่เจ็ดตอบ สิบหก ข้อที่แปดตอบ สี่สิบ ข้อที่เก้าตอบ สี่สิบสาม ข้อที่สิบตอบ แปดสิบหก
เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำถูกทั้งหมดกี่ข้อเอ่ย ถ้าทำถูกทั้งหมด สิบ ข้อ ถือว่าเก่งมากๆเลยค่ะ ฝึกบ่อยๆนะคะ จะทำให้เด็กๆมีทักษะ และสามารถคิดเลขได้อย่างรวดเร็วขึ้นค่ะ